นี่เป็น Final Call ค่ะสำหรับเจ้าของกิจการหรือนิติบุคคลที่มีรอบปีบัญชีสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมนำส่งงบการเงินผ่านระบบออนไลน์ DBD e-filing ภายในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ นางอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนิติบุคคลที่ต้องนำส่งงบการเงินประมาณ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย ปัจจุบันมีนิติบุคคลที่นำส่งงบการเงินเข้าสู่ระบบแล้วประมาณ สามแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ราย หรือคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังขาดอยู่อีก ห้าแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้นำส่ง กรณีนิติบุคคลที่เป็นบริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัดที่ใช้รอบปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องจัดให้มีการประชุมผู้ถือหุ้นเพื่ออนุมัติงบการเงินภายใน สี่ เดือน หลังสิ้นรอบปีบัญชี กรณีจัดประชุมวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องนำส่งงบการเงินอย่างช้าที่สุด คือวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน กิจการร่วมค้า และนิติบุคคลต่างประเทศที่ปิดรอบปีบัญชี สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องนำส่งงบการเงินภายใน ห้า เดือน หลังจากวันปิดรอบปีบัญชี โดยปีนี้สามารถนำส่งงบการเงินได้ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เนื่องจากปีนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ถึง สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันหยุดราชการ วันสุดท้ายของการนำส่งคือ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจึงขอฝากถึงนิติบุคคลค่ะ ที่มีรอบปีบัญชีสิ้นสุดในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ขอให้เร่งดำเนินการนำส่งงบการเงินให้ทันตามระยะเวลาที่กำหนด หากส่งล่าช้าหรือไม่นำส่งจะมีโทษปรับตามกฎหมายค่ะ โดยขอให้มีการนำส่งงบการเงินผ่านระบบ DBD e-filing หรือรูปแบบออนไลน์เพื่อความสะดวกและรวดเร็วค่ะ